ขอต้อนรับสู่ร้านปรุงยาสุดล้ำ Red Potion ที่ช่วยเพิ่มตังค์ในเกมและประหยัดตังค์ในกระปุกของคุณ สามารถเติม Arena Breakout ง่ายๆแบบไม่ต้องขูดบัตร โดยใช้เพียง UID เท่านั้น คุ้มกว่าเติมเองแถมยังมีบริการเติมให้เกมอื่นๆอีกมากมาย หากคุณกำลังมองหาความคุ้มค่า Red Potion ขอต้อนรับพวกคุณ หากคุณกลัวว่าจะเติมเกมไม่ทันเพราะตื่นสายไม่ต้องห่วงเพราะร้านเปิด 9 โมง อยู่ยาวยันเที่ยงคืน และยังมีบริการอื่นๆให้เลือกสรร หากสนใจสามารถไปตามได้ที่เพจ Red Potion จุดวับอยู่ใน description แล้วฟ้าไปแล้วบอกว่ามาจากช่องของผมนะเขาจะได้มาจ้างผม บนหัว เชี่ยว้าว เอ้าขอบคุณครับ เอ้ยเดี๋ยวไอ้ชิบอดมึงยิงกูมาสักพักแล้วนะ ยิงเคาะเป็นกองตลกสามช่าเลยเปรต ไอ้พวกนี้แม่งมาเกิดบนหัวเลยฮะไอ้ตอนวิ่งมาก็ปกตินะ มึงมากันได้ยังไงวะเนี่ยแล้วมันมีตัวเดียววะ ปกติผมต้องโดนโถมอย่างน้อยก็อีกตัวสัก 2-3 ตัวได้อะ ทำไมรอบนี้มันโผล่มาแค่ตัวเดียว เบอร์2กูโดนเหลาไอ้เหี้ย เหี้ยเพื่อนกูก็ตาย แม่งบอก understood แต่เสือกอยู่กันคนละโยชน์ มึงจะช่วยกูจริงไหมเนี่ยเฮ้ย ไอเชี่ยเบอร์3กูโผล่บ้านพักคนชราแล้วไอเชี่ยเบอร์1ก็โอเคยังอยู่ใกล้กูอยู่แต่เบอร์2กูเดี้ยงไปละ หยอดน้ำข้าวต้ม30 บาทรักษาทุกโรคเรียบร้อยส่วนกูก็น่าจะตามไปในเร็วๆนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ขอลากเพื่อนมันไปอีกสักตัว2ตัว เรดิโอเท้าอ่ะยังไงก็ยิงกันอยู่นั่นแหละเนี่ยฮะ โอ้โหแล้วยิงกันอย่างดุเดือดด้วยได้เวลาซุ่มโจมตี เดี๋ยวกูจะปล่อยน้ำมักจับ จองเคลจองเคลมึงเคยเล่นปะพีบีอ่ะจองบูเคลอ่ะ unbelievable ตายห่าแล้วเพื่อนตัวนึง แต่ยังเหลืออีกบานใครก็ได้ช่วยผมทีครับ อันนี้คือการเล่นที่ถูกนะ สู้ไม่ได้ก็ให้ถอยนะนี่คือการเล่นที่ถูกนะแต่ไม่ถูกก็คือกูไม่ไปตามเขานี่แหละกูอยากได้ของอ่ะของมันเยอะอะโลภน่ะ ได้หมดนั่นก็เล่นได้อีกหลายตาเลยนะ ไอ้พวกที่ไม่เคยฟาร์มชุดจากคนไม่เข้าใจหรอกเอาแต่ฟาร์มของแดง <laughs> พวกคุณฟาร์มของแดงมาซื้ออาวุธอุปกรณ์ปืนแต่ผมฟาร์มปืนจากคน ที่แต่งเต็มเราไม่เหมือนกันเฮ้ย มันวิ่งอยู่หลาดเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะ โอ้ย ไอ้สัตว์แม่งเอ้ย แม่งหาเราอยู่ไอ้เหี้ยคนไทยฝากไว้ก่อนเถอะวันเนี้ย กรุงศรีไม่แตกพ่ายนะวันนี้ โอ้โหแมตช์นี้เดือดตั้งแต่ต้นเกมเหมือนเดิมฮะ M4 เหมือนเดิมบนเขาเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือกูไม่ขอตายแบบแมตช์เมื่อกี้พอแล้วมันไปไหนกันหมดแล้ววะเนี่ย ขอ Intel หน่อยขอ Core i9 ขอข้อมูลหน่อยเร็วเร็ว นี่แหละ Intel ที่กูอยากได้ สัตว์ไม่เห็นกูด้วยนะ ไม่ใช่ กูยิงอะไรวะ แม่งอยู่เนินซะสูงเลยเราแม่งอยู่ต่ำสามกระบอกลุมเล็งกูก็ล่วงแล้วเนี่ย วิ่งออกไหนไม่ได้เลย เฮ้ยขวาเฮียนี่ มึงมาดิเฮ้ยมาอีกแล้ว โผล่มาไอ้หนู เป็นปุ๋ยไปซะไอ้สัตว์ โอ้เชี่ย หูดับ ตับแลบ ตอนนี้อยากซ่อมอกมากกว่าอกมันแดงแล้วอะ เดี๋ยวขอฮิวก่อนนะเพื่อนฝากจัดการหน่อยนะกูเคลียร์ไปขนาดนี้แล้วอะหวังว่าจะมีความสามารถนะ ผมหวังพึ่งพวกคุณอยู่นะคุณสมี ไอสัตว์เอ้ยคุมไม่อยู่ มันแล่นไปดูแล้วเพื่อนไปเล่นมันสิ มันเจ็บแล้วพี่ชายเอ้ย เลือดแม่งก็เพิ่มช้าเหลือเกินมันจะเพิ่มเสร็จวันที่กูแตกก่อนใช่ไหมเนี่ยเฮ้ย เอ๊ะอะไรดำๆ เฮ้ย เอามาดิวะเต็มกระบาลเต็มขมับเต็มกระหม่อม แตก3แล้วเพื่อน มึงยังเดินอยู่ข้างหลังกูอยู่เลยกูยิงไป3ตัวแล้วเฮ้ย มึงจะ moonwalk อยู่หลังกูอีกนานไหมเนี่ย สวยขอบคุณครับไม่ต้องชมช่วยกูดีกว่าไม่ต้องชม ดีนะมันยังวนกลับมายิงแล้วเราเก็บมันได้อะดีมันไม่วิ่งหนีไปแล้วทำให้เราแบบว่าต้องระแวงอะแล้วระเบิดใครอีกแล้ววันนี้เฮ้ย มันจบแล้วครับนาย เผื่อนายไม่รู้นะมันจบแล้วเซฟระเบิดไว้อัดตูดแม่งเหอะ ใครวะสกาเหรอเสียงปืนแบบนี้สกาปะ ไม่น่าเว้ย โอเคน่าจะตายแล้วเดี๋ยวเราไปรูทของดีกว่า
ไอ้ที่บอกหมดนี่ไม่ใช่คนนะของที่กูยิงนี่แหละ แม่งกะจะวิ่งมาสูดแล้วก็หายอีกแล้วไอ้พวกนี้เผลอไม่ได้เลยนะ เฮ้ยเกาะสวยว่ะยกแม่งมาทั้งกระเป๋าเลยนี่แหละจะได้ต้องไม่มีใครมารุดแข่ง เฮ้ยคนไทยซะด้วยเยดโดมาดิ ชอบจริงๆทำร้ายเพื่อนร่วมชาติเนี่ย
ไอ้เหี้ยรู้ของกู
กูจะโดนเพื่อนร่วมทีมขโมยของทุกงานเลี้ยงที่กูไปไม่ได้นะโว้ย
ไอสัตว์ดูมันเลย
แล้วเนี่ย โอเคแม่งตาบอดมองไม่เห็น แม่งคนหรือฮอริเคนผ่านที่ไหนที่นั่นหายเกลี้ยงของกูเนี่ยหายเกลี้ยง
แม่งขโมยของกู <laughs> ไอ้พวกเหี้ยพอมึงตายแม่มึงต้อไอ้สัตว์ โอ้มึงเอาหมดเลยเหรอเพื่อนมึงเอาหมดเลยเหรอมึงให้คนยิงบ้างดิ กูออกแค่นั้นแหละกูไม่เล่นกับพวกมึงต่อเฮ้ยกูวิ่งออกเลย